โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกมอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับผมก็คือเจ้าตัว My defi pet นะครับผมก็คือเป็นเกมที่อยู่บนบล็อกเชนนะครับ ตัวเกมเนี่ยอธิบายเดี๋ยวขออธิบายง่ายๆสั้นๆนะครับ ก็คือเป็นเกมเลี้ยงสัตว์นะครับผมแล้วก็ เกมเนี่ย run อยู่บน 2 chain นะครับ แยกกันนะครับ ก็คือบน Kardia Chain แล้วก็ BSC Chain นะครับผมKardia Chain เป็นฝั่งของเวียดนามนะครับผมแล้วก็ BSC Chain ก็อย่างที่รู้กันเนาะก็คือเป็น chain ของBinance นะครับ ตอนนี้ตัวเกมของ My defi pet เนี่ย ได้มีการอัปเดตนะครับเรื่อง Boss Fight นะครับผมอันนี้ที่เปิดให้ ผู้เล่นทั่วไปได้เข้ามาลองใช้ฟังก์ชันนี้นะครับผมก็คือ World Boss นะครับก็คือการตีบอสนะครับ ซึ่งการตีบอสเนี่ยจะเป็นช่องทางที่จะทำให้ได้ earn นะครับผมนอกจากที่เราจะไปทำการ staking แล้วนะครับผมก็คือการ boss fight เนี่ยก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ทำให้เราหาเงินได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป เรียนรู้กับการเข้าเล่น boss fight ของ My defi pet นะครับผมว่ามันทำยังไงแล้วก็เราจะได้อะไรจากมันบ้างนะครับ เริ่มต้นผมเข้าไปที่ info นะครับผมดู how to play นะครับผมครั้งนี้เขาก็จะบอกว่าบอกคร่าวๆนะครับคือว่าการที่เราจะเข้า boss fight เนี่ยเราต้องเอาสัตว์ของเราอะมาลงทะเบียนนะครับมา sign up นะครับเพื่อทำการต่อสู้นะครับผมโดยที่ว่าบอสเนี่ยจะ มีธาตุนะครับผม ก็คือมันจะมีระบบชนะธาตุอยู่ในการตีบอสนะครับผมถ้าเราเลือกธาตุที่บอสแพ้ทางนะครับผม ก็จะมีประโยชน์มากขึ้นนะครับผมการโจมตีพลังอะไรเราก็จะมากขึ้นนะครับผม แต่ว่าในแต่ละรอบ fight นะครับจะมีบอสมาให้ตีทีละ 3 ตัวเท่านั้นนะครับ ต่อไปรายละเอียดในการ Boss Battle นะครับผมก็คือเราจะเอาสัตว์เรามาลงทะเบียนได้ทีละ 1 ตัวนะครับผมแล้วก็จะมีการเสีย อาหารนะครับผม นะครับ maximum 4,000 นะครับเท่าที่เขาเขียนนะครับในแต่ละรอบนะครับผม สัตว์ที่เราเอาไป sign up นะครับถ้าเข้าสู้บอสในราวนั้นแล้วนะครับออกมาเนี่ย ก็คือจะต้องพักไว้ 192 ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะรักษามันนะครับ ซึ่งในระหว่างที่มันพักเนี่ย 192 ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะไม่สามารถ อะไรนะผลิต silver ได้นะครับผมตอนที่เราฟาร์มนะครับมันก็จะไม่สามารถผลิต silver ได้นะครับ หรือจะไม่สามารถไปทำการผสมพันธุ์นะครับขยายพันธุ์ได้นะครับ ถัดไปเป็นเรื่อง stat นะครับผมก็คือก็มันจะมี HP เนาะ Attack แล้วก็ Critical แล้วก็ Attack Speed นะครับผม ตามนั้นนะครับผม HP ก็คือเลือดนะครับ Attack คือการโจมตีนะครับผม Critical ก็คือมีโอกาสที่จะทำ damage นะครับเพิ่มขึ้นจาก 100% 120% นะครับผมแล้วก็ Attack Speed นะครับก็คือตีเร็วนะฮะ ถัดไปเป็นเรื่องธาตุนะครับผมก็คือธาตุในเกมเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ธาตุนะครับก็จะมีการชนะทางแพ้ทางกันตามรูปนะครับผม ตอนนี้หลักๆที่มีธาตุอยู่เท่าที่เห็นนะครับผมก็จะมี4ธาตุนี้นะครับน้ำไฟ ลม นะครับแล้วก็ Earth นะครับหรือภูเขานะครับ แล้วก็จะมีแสงสว่างกับความมืดนะครับที่ชนะทางแพ้ทางกันนะฮะ ถัดไปจะเป็น Damage Reward นะครับก็คือ ถ้าเราทำ damage ได้ 1,000 damage นะครับใส่บอสได้เราจะได้1 Axia นะครับผมแล้วก็ เราสามารถเก็บ Axia ได้50 Axia ต่อวันนะครับผมซึ่ง Axia ที่เราได้เนี่ยจะสามารถเอาไปแลกเป็น Dpet ได้นะครับ ต่อไปเป็น Leader Award นะครับผมก็คือใครทำ damage มากที่สุดนะครับเรียงลำดับลงมานะครับผมก็จะมีรางวัลให้นะครับผมก็คือ top ได้ 1,000 Dpet นะครับผมที่2นะครับทำ damage ได้เยอะอันดับ2นะจะได้400 Dpet นะครับอันดับ3ได้200อันดับ4ได้100นะครับก็ลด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 ลงมานะครับผม จนถึงลำดับที่500ขึ้นไปนะครับจะเปลี่ยนจาก Dpet เป็น Axia นะครับผม แล้วก็ run ไปจนถึงลำดับที่ 12,000 เลยนะครับ ถัดมาจะเป็น Last Hit Reward นะครับก็คือ คนที่ทำ damage คนสุดท้ายนะครับจะได้รางวัลพิเศษไปนะครับผมก็คือบอสที่เลเวล1ถึงเลเวล5เนี่ยถ้าใครตี last damage นะครับก็จะได้ ไป2 Dpet นะครับแล้วก็ถ้ายิ่งบอสเลเวลสูงขึ้นนะครับผม Dpet ที่เราจะได้ก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะฮะแล้วก็จะมีพวกมี Victory Reward นะครับก็คือคนที่เอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยมา สมัครไว้นะครับสู้บอส ก็จะได้รับรางวัล incentive พิเศษนะครับตอนที่ บอสตายนะครับผมก็เราจะได้รางวัลพิเศษนะครับอันนี้ก็จะน่าจะ มีการ random ไปนะครับผมอย่างช่วงทดลอง เราก็ได้เป็น Axia มา1อันนะครับผม โอเคนะครับผมเรามานับถอยหลังการรอตีบอสเลยนะครับผม โอเคก่อนไปถึงการตีบอสนะครับผมเดี๋ยว กดมาดู Leaderboard ก่อนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Data ครั้งไหนไม่รู้นะครับผม มันก็จะดู Data Leaderboard ของเราได้นะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ คนอื่นๆนะครับอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับทำ damage ไปเท่าไหร่แล้วนะฮะ สามารถไล่ดูลำดับได้นะครับ แล้วก็มาดู last hit ได้นะครับว่าใครตีเป็นอันดับสุดท้ายนะครับตี damage สุดท้ายนะครับทำให้บอสตายนะฮะ อ่ะตอนนี้ ตัวบอสนะครับ generate มาแล้วนะครับผมกำลังหมุนติ้วๆอยู่นะครับผม รอสักครู่นะครับ อ้าวอันนี้ก็คือให้เราเตรียมตัวนะครับ next round จะเริ่มขึ้นในอีก2นาทีนะครับผม ก็ ไปเช็คดู stat ของ สัตว์เลี้ยงของตัวเองได้นะครับผมเข้าไปที่ตรง sign up ด้านล่างเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเวลานับเขาดาวอยู่ด้านล่างนี้นะครับผม next round ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ อีก 5 วินาทีนะครับ นับถอยหลัง sign up นะครับ next round เริ่มนะครับ ดึง ค้างไปแป๊บหนึ่งนะครับ รอมันโหลดนะฮะ โอเค sign up ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็คือเราเลือกสัตว์แล้วก็กด sign up ไปนะครับ มันก็จะบอกว่า Your pet will send to boss arena next round นะครับ ก็คือในรอบถัดไปที่จะถึงนะครับ โอเค เมื่อกี้มันเสียค่า sign up ไปหมื่น food นะครับ โอเค เวลา sign up นะครับ เรามีเวลา sign up ให้ทั้งหมด 10 นาทีนะครับ ก็ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบนะฮะ ก็ค่อยๆ sign up ไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรารออีก 10 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ตัวเกมมันก็มีระบบป้องกันนะครับผม ถ้าเราsign up pet จะ sign up pet เกินนะครับ มันก็จะขึ้นเด้งเตือนว่าเราถึง limit เราได้ sign up ไปแล้วนะครับ ติด limit การปล่อยสัตว์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเช็ค จำนวนสัตว์เลี้ยงที่ เพื่อนๆนะครับ คนที่เอาสัตว์เลี้ยงมาเพื่อที่จะสู้บอสนะครับผม ตอนนี้ก็จะมีอยู่หน้าละ 10 ตัวนะครับผม มีทั้งหมด 172 หน้านะครับ ก็คูณ 10 เข้าไปก็จะเป็น เกือบ1,000ตัวนะครับ 1,700 ตัวนะครับ สามารถเข้าไปหาดู สัตว์ของตัวเองได้นะครับ แล้วก็ดู stat ของคนอื่นได้นะครับ โอเคนะครับ ระหว่างรอนะครับ มาดูรายละเอียดตรง Elixir ด้านซ้ายบนนะครับ ตัวขวดนะครับ ก็คือ ถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับผม มันก็จะมาบอกว่า ตัวขวดนะครับ เรา today เนี่ย earn ไปกี่ขวดนะครับ0/50 นะครับ maximum 50 นะครับผม แล้วก็ Elixir ทั้งหมดนะครับ 1,000 Elixir จะได้เท่ากับ1 D pet นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นexchange ที่เขาตั้งไว้นะครับผม เพราะฉะนั้นเรายิ่งมีเก็บ Elixir ได้มากนะครับ เราก็สามารถ earn ได้มากนะครับผม โอเคนะครับ ตัดมาที่สนามต่อสู้นะครับผม การต่อสู้มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือ เขาจะส่ง ตัวสัตว์เลี้ยงของเราเข้าไปนะครับ เป็นรอบๆนะครับ รอบละกี่ตัวไม่แน่ใจนะ100หรือ200ตัวนี่แหละ นะครับ แล้วก็ไปตีกับบอสนะครับ บอสก็จะมี skill มีธาตุบอกอยู่ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็จะมีแถบเลือดบอกนะฮะ ก็ ถ้าสัตว์เลี้ยงของเราได้เข้าต่อสู้แล้ว มันก็จะขึ้นข้อความด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับผมสีเหลืองๆตรงนี้นะครับว่า your pet ตืดตืด has joined the battle นะครับผม แล้วก็ทำการตีไป damage ก็จะขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้า damage ไม่ขึ้นแล้วก็แสดงว่าตัวของเราน่าจะตายเรียบร้อยแล้วนะครับผม ประมาณนี้ ด้านล่างก็จะมีให้ดูนะครับว่าตัว Pet Legion หรือว่า ตัว Pet remaining pet นะครับ ว่าเหลือ สัตว์เลี้ยงในสต็อกเท่าไหร่นะครับ ที่ทุกคนเอามารวมกันไว้นะครับ ก็ปล่อยมันตีไปเรื่อยๆนะครับ ตามรอบของมัน ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับผมก็นั่งดูไปเพลินๆนะครับ หรือเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะฮะ อ้าว อยู่ดีๆก็ชนะนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือบอสเลเวล3 defeat นะครับ คุณได้รับ1 Exia นะครับ ถูกส่งมานะครับ หลังจากชนะ fight นะครับผม แล้วก็ทำ damage ได้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับผมเป็น129นะครับ ประมาณนี้ เนี่ยมี Exia ในกระเป๋าแล้ว แล้วก็ต่อไปบอสตัวต่อไปมันก็จะ generate ขึ้นมาเลยนะครับผมอีกประมาณ 2 นาทีนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวน้ำ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเวลาเตรียมตัวนะครับ next round ประมาณ 2 นาทีนะครับผมให้เราไปเลือกธาตุที่จะเอามาสู้นะฮะโอเค หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือทำการ sign up นะครับ มีเวลา sign up 10 นาทีนะครับผม พอ sign up เสร็จก็รอนะครับผม แล้วก็มันก็จะวนๆไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตีบอสของ My defi pet นะครับผมสิ่งที่อยากคอมเมนต์ก็คือว่าเราต้องเก็บ Exia เยอะหน่อยนะครับกว่าจะได้1 D Pet นะครับ ต้องพัน Exia นะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่ควรจะทำต่อไปก็คือว่าเราต้องไปอัพตัวของเราให้มี HP เยอะๆนะครับ Attack เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะได้ยืนนานๆ เพื่อที่จะได้ยืนนานๆนะครับผมพอบอสตีหลายๆทีจะได้ไม่ตายนะครับ แล้วจะได้ทำ damage ได้เยอะ เพื่อที่จะได้เก็บ Exia ได้เยอะๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Boss Fight My defi pet นะครับผม ก็เป็นเกมที่เพิ่งพัฒนาปีนี้นะครับผมมันอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับผมมันก็อาจจะต้องใช้เวลาเนาะขนาด Axie มันยังใช้เวลาถึง 2-3 ปีเลยถึงกว่าจะมาบูมนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมลองศึกษากันดูนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วมีอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ พูดคุยกันได้นะครับผมแลกเปลี่ยนได้ว่ามีเกมอะไรน่าเล่นบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆเข้ามาดูกันนะครับ ก็วันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ